ตอนนี้นะครับ The Tai กำลังปวดขี้นะครับ The Tai ปวดขี้ครับ The Tai ปวดขี้ เอาแล้ว
ไทยแสบดาก The Tai แสบ
โอ้
The Tai แสบดาก
ทำหน้าตาทำหน้าตา กูบอกให้ทำหน้าตา
อย่ากวนกูแสบจริง
กูบอกให้ทำหน้าตา
เขาปวดขี้ครับเขาปวดขี้เนี่ยชมหน้าคนปวดขี้ครับ
ถ่ายรูดากถ่ายรูดาก
เล่นพิเรนมากครับห้องนี้ เอาแล้ว E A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  เล่นของอะไรของมึง เล่นอะไรของมึง <laughs>
จักรจี้มัน
ไปแล้ว
เอาสามครับเอาสาม
เอาแล้วครับ ไปแล้วครับ
นี่คือไม้นะครับ
ไม้กายสิทธิ์ครับ
ไม้แกล้งด่า ป้อน
เฮ้ยตีพวกเดียวกันเหรอ
เดี๋ยวดู
โดนแกล้งแล้วครับวันนี้The Tai โดนแกล้งอีกแล้ว โดนเอ้ย บักฮานี่แม่ จบคลิปเพียงแค่นี้ครับชื่อ